สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้จะพามากินปลาหมึก ปลาหมึกกระดองพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดเลย แซ่บๆ เลย กับส้มตำปูปลาร้า โรยไอ้เม็ดกระถินนำ แกล้มมะระขมๆ มีถั่วพูพี่น้อง มีผักกาด มีผักกาดหอมเนาะ สลัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผักบุ้ง แล้วมีผักกาดขาว มีหน่อไม้ต้มนะพี่น้อง แกล้มแซ่บๆ มา มาค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ หิวแฮง <laughs> เริ่มเลยค่ะ
มา มา
เอาเลยค่ะ เอาเลย นี่พี่น้องจะสิเตรียมนั่นเตรียมนี่แล้ว ผักบุ้งก็งาม สดๆ เลย โอ้ย ส้มตำโรยเม็ดกระถินแบบแซ่บ น้ำจิ้มพี่น้อง มาเลยก่อนมักเผ็ด น้ำจิ้มรสเด็ด กับมะระขี้นกนำ เข้ากันสิได้จ้ะ กรอบดีขนาดเนาะ ตัวบ่ใหญ่แต่เนื้อแน่นเด้อพี่น้อง สดๆ ปลาหมึก
โอ้ ปลาหมึก
สดดี
ครับ เอาละ
โอ้ย แซ่บ เข้ากัน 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 ไผกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งเฮาสองคนเด้อพี่น้อง เจริญอาหารแน่นอน
เนี่ย
เอาไปต้มกับเขากัน เขากัน หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไผ่ป่า
ผักสลัด
กรอบ ผักสด
ๆ สลัดกรอบสดๆ
ก็เอาช้อนมาซดน้ำซุปนำ ครับ
ปลาหมึก
จ้ะพี่น้อง ปลาหมึกก็สด น้ำจิ้มก็แซ่บ ส้มตำก็ โอ้ย
ส้มตำแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ปลาแดกนัวๆ ผักเยอะๆ ก็ต้องกินผักผลไม้เยอะๆ เหงื่อแตกอีกอะ อาบน้ำแล้ว แซ่บหลาย
จบ ปลาหมึกสดๆ
ผักบัวงามๆ พี่น้อง
โอ้โห
แกงมะระ เข้ากัน
หน่อไม้เข้ากันดี
แซ่บเนาะ
ปลาหมึก
ตุ้ยน้ำจิ้มเนี่ย ตุ้ยน้ำจิ้มพี่น้อง
ตุ้ยน้ำจิ้มเนาะ
เอา ส่วงขนาด เจือดจานยัง
เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย ใส่
เดี๋ยวคำนี้นะ
นี่นะ
กินผักเยอะๆ เพราะว่าแม่ต้องกินผักกินสมุนไพรเยอะพี่น้อง เชื้อโรคมันหลาย โรคหลาย กินผักกินอาหารมีประโยชน์ ออกกำลังกาย
โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ปลาหมึกเนาะ
มะระอ่อนๆ แซ่บ ผมมานำเขาตอนกินยัง
ว้าว โอ้ เอาตัวใหญ่ๆ ฮะ น้องเอ้ย จ้ะ
กัดเข้ามา แซ่บ เข้ากัน
แซ่บนะฮะ แซ่บแซ่บ น้องเอ้ย
ป้าจูเป็นคนมักผักพี่น้อง มักกินผักมาแต่น้อยแล้ว
สุดยอด เออ พี่น้อง
ถูกใจหลาย ร้อน
แล้วมากินหน่อไม้ กินเนาะ กินกับ
เข้ากันขนาด กับหน่อไม้ต้ม ส้มตำ
แซ่บเลย
เอาช้อนมาซดน้ำนัวมัน เอาปลาหมึกตุ๋ยเอา
ปลาหมึก ปลาหมึกสดดี
ค่ะ อ่อนๆ ตายเลยลุงออด ลุงออดกินหมูป่าเบาๆ แล้วพี่น้อง แซ่บหลาย หิวหลาย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาใจด้วยมัน แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บหลาย จ้ำน้ำนัวก็แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำมันนัว ปลาแดกนัว
เดี๋ยว
ปลาร้านัว แบบ
โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เบิดอะไรเลยพี่น้อง
เบิดเลยบาดนี้
อิ่มแปดแล้วจ้ะ มื้อนี้ลุงออดกับป้าจู ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะ อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไอ้กระดิ่งเด้อจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆ ที่เฮาจะลง เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ